สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้บ่าวต้าพาพี่น้อง มาเบิ่งรีวิวสภาพเครื่องโดยรวมของคีย์บอร์ด Casio รุ่น ดับเบิลยู เค หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ สภาพเครื่องบอกว่างามๆเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ งามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อริมยังขาวยังแน่นอยู่นะครับตัวนี้ เสียงดีครับตัวนี้เสียงเสียงหนักแน่นแห้งพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเบิ่งลำโพงนะครับลำโพงสามดอกนะครับ ดอกเบสกลางแหลมนะครับ ดอกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีฮอด pitch bend นะครับ pitch bend แล้วก็ modulation นะครับ modulation นะครับ คือกันนะครับ อ่ะเบิ่งสภาพเครื่องโดยรวมนำกันนะครับ งามๆครับตัวนี้หายากมากเลยนะครับ สภาพที่งามๆแบบนี้นะครับ เบิ่งสภาพโดยรวมของเครื่องนะครับ อาจจะมี รอยขีดข่วนบ้างนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ผ้ายางเบื้องด้านหลังนะครับ อาจสิมืดแน่เนาะ กล้องนะครับ นี่ มีรอยขีดข่วนนะครับ ตาม body นะครับ แต่ว่าด้านหน้างามอยู่ครับพี่น้อง ด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลัง เห็นบ่ มีรู MIDI in out นะครับ สามารถเชื่อมพวก rhythm box ได้นะครับ รอยขีดข่วน โดยรวมรอยขีดข่วนนะครับ รอบเครื่องกับพอมีนะครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านบน ถือว่าเครื่องงามครับ งามเลยนะครับ เห็นบ่ลำโพงดอกใหญ่เสียงตึบๆแน่นๆ เดี๋ยวสิกดอ่าเปิดเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็กดริมให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ว่ามันติดทุกตัวบอร์ดบอนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เปิดเครื่องครับ เบิ่งความคมชัดของหน้าจอ งามชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ ชัดเจนเลยนะครับ ความสว่างชัดเจน ตัวหนังสือชัดเจนบ่มีขาดบ่มีหายนะครับ ภาพมุมสูง อ่า เปิด volume นะครับเอาปิดเบสก่อน เปิด volume เช็คริมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่ามันติดทุกริมบ่ อ่ะ กดครับ เอาลองเป็นเปลี่ยนเสียงเปียโนเนาะ อ่า เป็นเสียงเปียโนจะได้ยินชัดเจนนะครับ เสียงดังฟังชัดครับ ดอกลำโพงใหญ่ ครับ ใส่ได้ปกติครับ modulation นะครับ pitch bend นะครับ โอ้ลำโพงดอกใหญ่ครับเสียงแน่นนะครับเสียงดีเลยนะครับ เรามาเปิดจังหวะเบิ่งนะครับอ่าลองลองเช็คตัวเลขนะครับเช็คตัวเลขนะครับ อ่าไปกดที่เสียงอ่าโทนนะครับ กดเลขศูนย์ครับเลขศูนย์ติดนะครับแล้วกดเครื่องหมายลบนะครับหรือ อ่าเครื่องหมายลบกดเครื่องหมายบวกนะครับ ครับกดหนึ่งสองสามติดนะครับสี่ อ่ะ มันมันมาหอดสี่นะครับอ่ะศูนย์สี่นะครับอ่าศูนย์ห้านะครับอ่ะ ศูนย์หกอ่าติดนะครับเลขสี่ติดเด้อบ่แม่นว่าบ่ติดนะครับเห็นบ่นี่ หนึ่งสองสี่เห็นบ่นะครับหนึ่งสองห้าอ่าต่อไป หนึ่งสองหกติดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกติดต่อไป อ่าศูนย์เจ็ดนะครับติดนะครับศูนย์แปดติดครับ ศูนย์แปดอ่ะศูนย์แปดติดนะครับ อ่าศูนย์ศูนย์เก้านะครับติดนะครับสรุปแล้วหมายเลขติดทุกตัวนะครับ ศูนย์ถึงเก้าติดทุกตัวด้วยพี่น้องเครื่องหมายลบบวกใส่งานได้ปกตินะครับ volume อ่ะ volume นะครับตัวนี้เป็น volume สไลด์บ่มีคอแขกนะครับสภาพงามเลยตัวนี้นะครับเอาลองฟังจังหวะเบิ่งเสียงมันแน่น อ่าตามระบบตามดอกลำโพงแท้บอนะครับ ตัวนี้ volume เร่งกลางแต่ว่า ใน ในระบบมีการลดจังหวะลงนะครับ เห็นบ่ เสียงแน่นเลยครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเจ็ดสิบหกลิ่มนะครับเจ็ดสิบหกลิ่มเจ็ดสิบหกคีย์นะครับ บอต้าถือใกล้ๆนะครับพี่น้องได้ยินเสียงหนักแน่นดีบอนะครับ แค่เครื่องก็คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยแค่เครื่องก็งามแล้วนะครับ ระบบเสียงดี อ่าลดวอลุ่มลงในครับเสียงดังไป ครับเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับพอข่าวๆพี่น้องได้ฟังนะครับ ลองฟังจังหวะ หมอลำเบิ่งครับ ครับ โอ้เสียงแน่นครับเสียงดีครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับสภาพเครื่องงามๆนะครับก็มีรอยขีดข่วนบ้างตาม body ด้านหลังด้านข้างนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยถือว่าเครื่องงามริมก็ยังแน่นๆคีย์ยังขาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคานะครับราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่ง สามารถเล่นจังหวะต่อเนื่องได้นะครับตัวนี้ สภาพถือว่าดีนะครับผู้ใดหาอยู่ราคานี่ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับ เป็น Casio รุ่น ดับเบิลยู เค หนึ่งพันแปดร้อย นะครับรุ่นนี้ซื้อมาใหม่ๆกันกับหลายหมื่นอยู่ครับพี่น้อง งามนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ เสียงดีครับ ขนาดเปิด volume แค่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วมันสามารถ นะครับ สามารถปิด track นะปิด track ปิดเบสปิด track ได้มีมีสิบหก channel มีสิบหก track นะครับตัวนี้ ว่าพี่น้องสามารถปรับปิดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ลูกเล่นดีนะครับตัวนี้ นะครับฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้บ่าวตาก็บ่ฮู้จักสิเว้าหยังนะครับมันดึกแล้วนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามหรือว่าพี่น้องที่ติดต่อมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ อ่าเพจ Facebook ก็คือว่า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม คือกันกับอ่าช่อง YouTube ของบ่าวตาหรือว่าพี่น้องที่ทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม คิดหยังบ่ถูกอ่าคิดหยังบ่ออกบอกบ่ถูกก็ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะสวัสดีครับผม